ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับนะวันนี้ก็มาแนะนำเทคนิค ไต่แรง ยังไงให้ขึ้นเร็วนะครับนะด้วยไอเทม1ชิ้นนะบางคนอาจจะสังเกตบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ ก็ เดี๋ยวยกตัวอย่างฮีโร่มาตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ ที่วันนี้จะเล่นให้ดู เอาเป็น ซูเปอร์แมนแล้วกันเนาะ ซูเปอร์แมนนะครับ ส่วนไอเทมที่จะเล่นเป็นเซตนี้เลยนะซึ่งไอเทมที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือ ไอเทม support ของ patch ปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งตามปกติแล้ว ถ้าเราเล่นตำแหน่งอื่นหรือฮีโร่ตัวไหนก็ตามเนาะที่มันไม่ได้ออกเป็นไอเทม support นะครับ มันจะ ได้คะแนนน้อยใช่ไหมเวลาเราชนะ แต่ถ้าเราออกไอเทม support ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ตัวไหนก็ตามเนาะมันจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 50% ก็คือมันจะบวกคะแนนตอนที่เราชนะเพิ่มขึ้น เหมือนดาวฟรีอ่ะ เราเก็บคะแนนเพื่อรับดาวฟรีใช่ไหม หรือป้องกันดาวตกอะไรประมาณนั้นเนาะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเป็น ซูเปอร์แมนนะครับนะ ซูเปอร์แมนซึ่งไอเทมที่ใช้ก็จะเป็นเซตนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเปลี่ยน ตัว Medallion ไหมนะครับ Medallion เป็นตัว Frost Cape หรือเปล่าก็เข้าไปดูในเกมก่อนเนาะ ว่ามันจำเป็นต้องใช้ตัวไหนมากกว่ากันนะครับ ส่วน อะไรนะ rune ก็จะเป็น rune เซตแท้งนะครับ rune เป็นเซตนี้เนาะ เซตเกาะ73นะครับต้านทานเวท50แล้วก็พลังชีวิต697เคลื่อนไหว5ฟื้นฟู41นะแล้วก็ความเร็วการโจมตี12นะครับเอาไว้ตีป้อมเผื่อจำเป็นเนาะ ส่วนเซต เขาเรียกอะไรนะพลังแฝง ใช้เป็นเซต ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้เนาะเป็นของซูเปอร์แมนก็คือเซตนี้นะครับที่ผมใช้ ส่วนตัวรองใช้เป็น ตัวนี้เนาะเอาไว้ตัด creep lane เพื่อจะได้เดินเกมเร็วๆนะครับจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาตี creep นะซูเปอร์แมน ค่อนข้างจะใช้เดินเกมบ่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมเลยเนาะแล้วก็คอยดูตอนจบนะครับนะ ถ้ามันจะได้คะแนนเพิ่ม ตามที่ผมบอกหรือเปล่าเนาะบางคนอาจจะสังเกตนะครับบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ
Prepare to engage.
The man. Do what's right.
Retreat!
I fight for truth and justice.
First blood!
I will protect the innocent.
Attack! Retreat!
I fight for truth and justice.
Attack!
Shake it off.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Retreat!
You have been defeated. An ally has been defeated.
Rise and shine. Never give up. I fight for truth and justice.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
I will protect the innocent.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Rally!
I fight for truth and justice.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
Never give up.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
I fight for truth and justice.
An enemy has been defeated.
I will protect the innocent.
Kratos has been defeated.
Never give up.
Starfall! Retreat!
I fight for truth and justice.
You have been defeated.
Justice will always prevail.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill! Destroyed. Retreat! Your team has destroyed a tower.
No one is above the law.
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. Bloodbath. Your team has destroyed a tower. Double kill. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Do what's right.
Shut down. Victory!
How can I help?
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วเนาะเกมที่ซูเปอร์แมนเล่นเป็นโรมมิ่งนะครับนะ ก็ตอนที่จบเกมเนาะก็เพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะครับนะคะแนนที่ ได้ตอนจบของซูเปอร์แมนเนาะมีเขียนบอกไว้ว่าบวกอีก 50% เพราะว่าเล่นเป็น support นะครับนะ ที่เราออก item support นั่นเองเนาะก็บวกมาประมาณ 10 กว่าแต้มเนาะ สำหรับคนที่ rank ที่ยังไม่ขึ้น con นะ ตัวกรอบคะแนนตัวนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ ร้อยกว่าๆใช่ไหม100หรือ200ประมาณนี้เนาะแรง ยิ่งแรงต่ำเท่าไหร่เนาะ ตัวคะแนนที่หลอดคะแนนที่มันจะเต็มเพื่อจะได้ดาวฟรีมันก็ยิ่งน้อยนะครับนะ ถ้าเราเก็บคะแนนตัวนี้ได้เยอะๆเราก็จะได้ดาวฟรีขึ้นมา เหมือนเบิ้ลดาวฟรีเนาะเวลาเราชนะนะครับก็ เอาไว้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะคลิปแนะนำเกมนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์ ตักเตือนพูดคุยกันได้นะครับนะใต้คอมเมนต์เนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ